สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เด็กๆอนุบาล 3 ทั้ง 4 ห้องเลยนะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 3 เดือนกันยายนนะคะ พุทธศักราช 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้คุณครูหวิวก็จะมาสอนเกี่ยวกับหมวดคำพื้นฐานนะคะ คำพื้นฐานที่คุณครูหวิวจะมาสอนในวันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งและอาชีพนะคะ เด็กๆพร้อมไปรับชมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยนะคะ ไปกันเลย
พื้นฐานหมวด ตำแหน่ง-อาชีพ พระเจ้าอยู่หัว พระราชินี ทหาร ตำรวจ ครู นักเรียน หมอ พระ ชาวนา แม่ค้า
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำพื้นฐานหมวดตำแหน่งและอาชีพ เด็กๆพอจะอ่านได้ไหมเอ่ย ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้คุณครูหวิวก็มีงานมาให้เด็กๆทำอยู่ทั้งหมด 3 งานนะคะ งานที่ 1 ให้เด็กๆเขียนคำพื้นฐานใส่สมุดของตัวเองนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ห้องของตัวเอง ส่วนงานที่ 2 ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอการอ่านคำพื้นฐานแล้วส่งมาทางไลน์ห้องของตัวเอง ส่วนงานที่ 3 นะคะ งานสุดท้ายให้เด็กๆเขียนใบงานนะคะ คณิตศาสตร์เรื่องการบวกเลขนะคะ แล้วส่งมาทางไลน์ห้องของตัวเองนะคะ งานของคุณครูหวิวมีทั้งหมดอยู่ 3 งานนะคะ ให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ แล้วรีบส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะสำหรับวันนี้คุณครูหวิวก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย